ด้วยความที่ผมทำธุรกิจเจ๊งมาเยอะนะครับทำให้ผมเข้าใจจากบทเรียนจากความเจ็บปวดนับจากวันแรกที่เปิดร้านถึงวันนี้6 ปีกับอีก2 วันปัจจุบันเรามี478 สาขา
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ EP นี้นะครับผมจะพาไปพบกับนักธุรกิจหนุ่มนักสู้ครับที่เขาทำธุรกิจล้มเหลวมาแล้วถึง 15 ครั้ง แต่ไม่เคยย่อท้อนะครับจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์100 ล้านครับผมจะบอกว่าแฟรนไชส์นี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขามีสูตรเด็ดโดยเฉพาะเรื่องของอาหารประเภทตุ๋นทุกชนิดเลยนะครับทำให้ลูกค้านั้นติดอกติดใจเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยในร้านกันครับ ครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณเกษมพงษ์ห่วงจริงนะครับหรือคุณเต้ยซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้ครับสวัสดีครับคุณเต้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
คุณเต้ยครับผมได้ข้อมูลมาบอกว่าคุณเต้ยเนี่ยทำธุรกิจมาแล้ว15ธุรกิจแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยจริงไหมฮะ
ครับ ครับ จริงครับเจ๊งทุกอย่างเลยครับ
เรียกว่าเจ๊งเลยเหรอ
เจ๊งเลยครับ
อย่างเช่นธุรกิจอะไรบ้างฮะ
ถ้ายกตัวอย่างนะครับก็มีอย่างขายข้าวไข่เจียวขายอาหารทะเล ตู้น้ำดื่มร้านหนังสือมือสอง อย่างเครื่องสำอางก็เคยครับ
เครื่องสำอางด้วย
ใช่ครับอย่างผมนี่แหละครับขายเครื่องสำอางมาแล้วแต่เจ๊งนะ
ครับ แล้วทำไมถึงแบบสู้มาจนเป็นเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้
ด้วยความที่ทำมาเยอะเจ๊งมาเยอะใช่ไหมครับทำให้ทุนเราเนี่ยเหลือน้อยละตอนนั้นเหลือตังค์แค่ 3,000 บาทรวมกัน2คนกับแฟนนะครับแล้วเดิมทีเนี่ยเรามี ใช้คำว่าวิชาดีกว่าของคุณตาคุณยายที่เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านโป่งราชบุรี
มีสูตรอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ว่าตอนแรกที่จะมาขายเนี่ยไปถามญาติพี่น้องเขาว่าโอเคจะเอามาเปิดนะญาติพี่น้องทุกคนค้านหมดเลยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขากลัวจะเอาชื่อเขามาเสียเพราะเราทำเจ๊งมาเยอะทีนี้ทางภรรยาเนี่ยครับก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาคิดชื่อแบรนด์กัน
อ๋อ
ด้วยความที่ตังเราน้อยมากใช่ไหมครับเรามีตัง 3,000 เราไม่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ใหม่เลยเราก็เลยไปขนของที่บ้านมาครับจานชามตะเกียบช้อน
เอาของที่มีอยู่เนี่ยเอามาใช้
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาลูกค้ามาทานอาหารในร้านเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ซ้ำกันเลยมันดูอินดี้ดีแฟนก็เลยว่าอ้าวงั้นเราใช้ชื่อแบรนด์ว่าเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้กันดีกว่าครับผม
อ๋อ จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วฮะ
นับจากวันแรกที่เปิดร้านถึงวันนี้6 ปีกับอีก 2 วันครับ
กี่สาขาแล้วครับ
ปัจจุบันเรามี 478 สาขาครับ
เติบโตขนาดนี้แสดงว่าต้องมีทีเด็ด
ใช่ครับเรื่องรสชาติอาหารที่อร่อยนะครับแล้วก็มีทั้งน้ำจิ้มสูตรพิเศษกระบวนการขั้นตอนการตุ๋นที่เป็นสูตรพิเศษของเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้ด้วยครับผม
ครับ อันนี้ก็คือเด็ดของคนที่มาทานแล้วเด็ดของคนที่ซื้อแฟรนไชส์ล่ะฮะ
ใช่ครับ สำหรับที่ต้องการลงทุนนะครับเรามีเรื่องของการควบคุมมาตรฐานนะครับที่ถูกรับรองมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับและนอกจากนี้เรามีการพัฒนาองค์กรอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ตัวแบรนด์เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้นำหน้าอยู่1ก้าวเสมอครับ
ครับ เมื่อกี้คุณเต้ยพูดไปแล้วเรื่องเด็ดเรื่องมาตรฐานเรื่องบริการ
ครับ
ทีนี้เมนูเด็ดคืออะไรฮะ
ก็คือเราเด่นในเรื่องของอาหารตุ๋นทุกประเภทนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้แบรนด์มาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือตัวหม้อไฟหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์ต่อทุกๆคนครับผม
พูดมาขนาดนี้แล้วผมต้องขอลองชิมหน่อยละ
ยินดีเลยครับ มาแล้วครับผม
มาแล้วโอ้ อันนี้เมนูอะไรครับคุณเต้ย
อันนี้เป็นตัวหม้อไฟเนื้อครับผม
โหน่าทานมาก
ครับ
ร้อนๆเลยนะ
ครับผมเดือดเดือดเลย
เดี๋ยวหม้อเท่าไหร่ครับคุณเต้ย
หม้อนี้180 บาทครับ
อร่อยมาก
ครับผม
สำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยนะครับเขาต้องมาเรียนประมาณกี่วันนะ
ครับ ทั้งหมดใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมงครับเพราะว่าตัววัตถุดิบเราเนี่ยเราจะทำให้เป็นลายอาหารหลากหลายอยู่แล้วภายใต้วัตถุดิบเดียวกัน
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อแฟรนไชส์เนี่ย
ครับ
จะเป็นลูกค้าที่เคยทานของเราอยู่แล้วหรือว่าคนที่เคยเห็น
มีทั้ง2กลุ่มเลยครับทั้งมาจากสื่อต่างๆแล้วก็เป็นลูกค้าที่มาทานแล้วติดใจในรสชาติแล้วก็บางทีก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเคยมาทานแนะนำว่าเอ๊ะมาลงทุนกับแบรนด์อินดี้ดูสิของเขาดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะครับ
หลายๆคนฟังมาแล้วก็เริ่มที่จะสนใจอยากจะลงทุนการลงทุนเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้มีกี่รูปแบบฮะ
ปัจจุบันเรามีทั้งหมดอยู่ 4 รูปแบบนะครับรูปแบบที่ 1 จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการ rebrand พัฒนาร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาของที่บ้านให้เป็นสู่ระบบแฟรนไชส์ที่ถูกต้องนะครับแบบที่
อ๋อ
2 จะเป็นลักษณะของตัวรถเข็นเลยครับอันนี้อุปกรณ์ครบพร้อมขายราคาแค่
ครับ
39,000 ครับผมแพ็กเกจที่ 3 เราขอในส่วนของสิ่งปลูกสร้างถาวรที่มีระบบน้ำไฟเรียบร้อยนะครับที่เหลือทางบริษัทดำเนินการให้ทั้งหมดอันนี้ราคา 159,000 นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็นตัวล่าสุดเลยที่ตอนนี้ได้รับความนิยมในโซนที่มีคนหนาแน่นมากๆนะครับคือตัวพรีเมียมอันนี้คือเราขอสิ่งแค่โครงสร้างที่เหลือบริษัทดำเนินการและอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดอันนี้เริ่มต้นที่
ครับ
3,500,000 บาท
คุณเต้ยครับแฟรนไชส์รูปแบบไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจะเป็นแพ็กเกจที่ 2 ที่เป็นรถเข็นครับแล้วก็แพ็กเกจที่
ครับ
3 ที่เป็นการตกแต่งร้านโดยทั้งหมดเพราะว่ามันสะดวกต่อผู้ลงทุนที่ ไม่ต้องทำอะไรบริษัทดำเนินการให้ทั้งหมดครับผม
ครับ ทีนี้สัดส่วนกำไรที่คนลงทุนจะได้รับเป็นยังไงฮะ
ครับ จริงๆทางแบรนด์เนี่ยมี food cost ให้นะครับแต่ว่าถ้าพูดคร่าวๆนะเวลานี้ก็คือตัวที่กำไรต่ำสุดได้ที่
ครับ
56% คือตัวก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นถ้วยแต่ว่าเมนูอื่นยกตัวอย่างเช่นตัวอาหารเซตหม้อไฟลวกจิ้มกำไรเริ่มต้นที่
ครับ
200% ขึ้นไปครับ
คุณเต้ยฮะคนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยคืนทุนเมื่อไหร่นานไหม
ครับ สำหรับแพ็กเกจที่1กับ2เนี่ย เร็วสุดที่มีคนทำสถิติได้คือคืนทุนใน2วันครับ
2 วันเหรอ
2 วันครับเพราะมันลงทุนแค่ 30,000 เอง
โอ
ใช่ครั้บสำหรับนะครับแต่ว่าถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยแพ็กเกจที่1จะใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์ครับ
อืม
แพ็กเกจที่2ใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนแพ็กเกจที่3อยู่ที่
อืม
4-6 เดือนครับส่วนแพ็กเกจที่4ใช้1ปีถึง1ปีครึ่งครับ
ก็ไม่นาน
ก็ไม่นานครับเพราะด้วยความที่เราเป็นอาหารหลักอยู่แล้วแล้วเรามีฐานลูกค้าเดิมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยครับครับ
อืม แล้วทีนี้คนที่เขาอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ
ครับ
นะครับคุณเต้ยอยากแนะนำยังไงดีฮะ
การเริ่มต้นธุรกิจนะครับก็คืออยากให้ศึกษาในข้อมูลของธุรกิจให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงประเภทธุรกิจที่จะทำเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงไม่อยากให้เริ่มเพราะแค่อยากจะทำ
อืม
อยากจะให้เริ่มจากการที่มีความรู้และเริ่มทำมันครับ
หัวใจของความสำเร็จของเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้คืออะไร
ครับ ด้วยความที่ผมทำธุรกิจเจ๊งมาเยอะนะครับทำให้ผมเข้าใจจากบทเรียนจากความเจ็บปวดก็คือว่าผมทำโดยที่ผมไม่ยอมหาความรู้ผมทำเพราะเห็นว่าคนอื่นทำแล้วมันง่าย
อืม
ผมไปทำโดยที่เห็นว่าทำแล้วมันต้องรวยเหมือนคนอื่นเขาแหละจริงๆมันไม่ใช่เลยครับ
อืม
ถ้าเกิดเราหาความรู้จนมันละเอียดจนเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำจริงๆมันคืออะไร
ครับ
มันเป็นหัวใจสำคัญในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ
คุณเต้ย15ธุรกิจเนี่ยกี่ปี
3 ปีครึ่งครับไม่มีหยุดเลยอันนึงเจ๊งต่ออีกอันอันนึงเจ๊งต่ออีกอันไม่มีหยุดเลยตลอด3 ปีครึ่ง
ไม่ท้อเลยเหรอ
ใช่ครับนอน5 ทุ่มตื่นตี 3 2 ปีติดต่อกันผมถอยไม่ได้ครับทุกคนนะครับมีครอบครัวต้องดูแลมีภาระอยู่ข้างหลังอยากให้แปลเรื่องพวกนี้ครับเป็นพลังให้ตัวเองสู้ต่อกันดีกว่า
โอ้โหวันนี้ใครที่สนใจเนี่ยนะครับผมอยากให้ มาติดต่อสอบถามได้เลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าประสบการณ์เยอะแล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จก็เยอะด้วย
ครับผม โอ้ครับผมยินดีครับ
เนาะ นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเต้ยมากๆนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับบางครั้งก็มาจากประสบการณ์ที่เคยล้มเหลวนะครับถ้าใจเราไม่ท้อวันหนึ่งประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ใครที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้นะครับหรือแฟรนไชส์อื่นๆเรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยนะครับเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจและก็เข้าถึงสินเชื่อกับธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจมีแผนจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับ สามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วน EP หน้าผมจะนำแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม